ใช่เมื่อก่อนเรามีกระถางเราเคยไปถ่าย
สวัสดีค่ะเอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ ตอนนี้มาฟังตาชาญพูดถึงภาพนี้
ภาพนี้น่าจะเป็นภาพแอดน้อยใช่ไหมคะ
ใช่
ภาพแอดน้อยหรือภาพแอดน้อยมั้งภาพเนี้ยแอดน้อยหรือสายบุญภาพเนี้ยแอดน้อยเนี่ย
ถ่ายแล้วก็
ต้องเป็นภาพแอดน้อย
อันนี้ทนายทนาย
ทนายทนาย
นี่เห็นไหมนี่ลงลงอันนี้ด้วย
ภาพแอดน้อยแน่นอน
ภาพแอดน้อยภาพเนี้ยภาพแอดน้อย
เพราะว่าแอดน้อยได้บานใหญ่
ภาพแอดน้อย
เขาทำมาให้พิเศษ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวย่าก็เห็นตาตรงนี้เลยเห็นก็หลายคนเลย
วันนั้นเห็นกันเยอะมากตา
ขนลุกเลยแอดเจอย่ามาอย่ามาถ่ายเลยขนย่าย่าลุก
นี่ใช่พี่ย่าขนลุกเลยนะ
พร้อม
ตาไปเห็นตาไปดูกับทนายเมื่อกี้ตายังเอ้าดูแล้วขนลุกพญานาคจริง
เป็นอย่างนี้จริงๆตา
ๆเหมือนเหมือนเลยเหมือน
เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
นี่เหมือนกับรูปปั้นเลยเหมือนกันจริงๆเลย
สวยงามเนาะ
ตาหันมาทางหนูหน่อย
ขนลุกอยู่แปลกเนาะ
ตาชาญหันมาทางหนูหน่อย
ใช่
นี่
สวยเนี่ยตะกี้ย่าเก็บไว้
ตาชาญได้ยัง
นี่นะคะ
ยัง
เอาไปขอทนาย
ยังไม่ได้เอาไปปริ้นมาใหม่อยู่ทนายบอกว่าจะไปปริ้นมาอีกอยู่แต่ตอนนี้ก็ให้ลุงหว่างให้อะไรไปเออเอาเอาไปต่อก็ได้
แผ่นเล็กน่าจะหมดนะคะคุณจิมมี่
อะไรสามร้อยเท่านั้นเอง
ไม่ได้ขาย
ไม่ขาย
ไม่ขาย
แจก
ไม่ขาย
แจก
แจกฟรีค่ะ
แจกค่ะ
ไม่พอกัน
คืนทุน
อืมคืนทุนคืนทุน
ทุนห้าสิบบาท
สวยนะให้ดูหน่อยนี่
ถ้าถ้าเป็นคืนทุนเนี่ยตาก็อยากได้
ภาพนี้สวยสวยมาก
ไม่ได้เหรอ
ตายังไม่ได้
มันหมดมันหมดตาเขาไปถามเมื่อกี้มันหมด
แล้ว
คือมีคนสั่ง
พี่มี่ต้องขอ
พี่จิมมี่ต้องทำทนายก็ให้ป้าแตน
คุณมี
พี่มี่ขอให้ตาหน่อย
เนาะขอด้วยขอป้าแตนด้วย
ไปโหลดเอาเลย
แต่แผ่น
ตาชาญยังไม่ได้หรอตาชาญ
ยัง
มันก็เอาของสาปานไปแค่นี้
เออสาปานให้โอ้ยสาธุด้วยลูกสาธุสาปานน่ารักเลยสาปานอ่ะสาปานให้ตานะคะ
ตาชาญได้แล้ว
ตาชาญยังมาทีหลัง มีแผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่
พี่ปานมีหลายใบ
อันนี้แผ่นเดียวมีแผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่
อ๋อ
สาปานได้แผ่นเล็กไปใช่ไหม
ให้ตาชาญเลยนะ
ให้ตาตาไปไปเลยจ้ะ
ตาเอาไปติดบ้านได้เลย
สาธุตาดูดูมันมีภาพเสือด้วยดูยังอะภาพเสือโค้งโค้งก้นอะโค้งโค้งก้นไทย
ตารู้ไหมภาพนี้เนี่ยพระอาจารย์เขาอธิษฐานจิตให้แล้วนะ
ใช่ค่ะอาจารย์
อาจารย์แจ๋วอะค่ะ
อาจารย์แจ๋วสวดทั้งอะไร
เนี่ยอาจารย์แจ๋วทำให้มาเลยสวดแล้ว
ถอดแว่นตาดูเลย
ปรากฏการณ์อัศจรรย์
ดูดีๆตาถอดแว่นดูแล้วตาเห็นอะไรบ้าง
เห็นเลขอะไร
เห็นเลขอะไร
เห็นเลขอะไรที่ถามไม่ต้องถามเห็นเลข
อ่านได้
อ้าวแล้วตาใส่แว่น
อ่านไม่ได้
อ้าวใส่แว่นทำไมอ่ะ
นี่ภาพปรากฏการณ์อัศจรรย์พ่อปู่ปริจิตร
อ้าวแต่ใส่แว่น
ตาใส่แว่นตาอ่านไม่ได้
แสดงว่าอันนี้แว่นสายตาสั้น แว่นสายตาสั้น
สายตายาว
ใช่พี่ยัง
แว่นสายตาสั้น
จริงอ่านได้อยู่ไกลๆ
ทำอะไรกับตาชาญด้วย
ไม่นู่น
ต้อนรับน้องใหม่ค่ะยูทูบเบอร์น้องใหม่กัน ตาเป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่
มองเห็นเป็นตัวเลขอะไรอ่ะ
ก็เลขก็ไม่เห็นเป็นตัวเลขไหมก็เลขก็ที่ลงลงตามตามวันที่อะไรวันที่เก้า
ไม่ไม่สิ ไม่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 ข้างบนข้างบนเนี่ย
เนี่ยตาเนี่ย
ข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย
เนี่ยตรงบนเนี่ยเห็นเป็นเลขอะไร
โอ้โห
นี่ตาไม่ตาไม่เห็นเหรอเป็น
ตาเห็นเป็นเลขอะไร
โอ้ยตาเลขอะไรคะ
ตัวอะไร ลองมองนี่มันมีอยู่สามตัวบอก เอฟ ซี บอก
ไม่เห็นเด้อ
ไม่เห็นเด้
ไม่เห็น
ตาบอกไม่
เออ
อแปดมีไหมตา
เห็นเลข
ตาไม่มีดวง
ไอ้นั่นเออ
เอฟ ซี เขาไม่ดวงที่เขาเห็นน่ะ
ตามีแปดมีเก้าไหมคะ
บ่แม่น
เออนี่แปดเอ้ผมไม่เห็นเป็นห้า
บ่แม่น แม่นอำไว้ผู้เดียวบ่
เอออย่าอำไว้คนเดียวนะ
ถ้าเป็นแปดเป็นเก้าเนี่ยเข้าล็อกตาเลย
ตัวเลขเคลื่อนเนี่ย
เห็นแปดเห็นแล้วตาตา
ฮะ
เห็นแปดแปดนะชัด
จริงๆเหรอ
แปดชัดแปดชัด
อ๋อนี่มันแปด
เออ
เลขแปดอะชัดเลยนะเลขแปดอ่ะ
เหรอ
เออ
สาม
เมื่อกี้มันเป็นสอง
แปด ห้า
หนึ่งแปดตา
เออ
เออต้องต้องให้ตาดูนะครับว่าเป็นตัวเลขอะไร
ตรงนี้มันเลข
หนึ่งเก้า
เห็นเห็นเป็นจุดขาวๆไอ้แหละ
จะเป็น
ดีแล้ว
สองแปด
ได้ไว้ก็ดีแล้ว
เห็นเลขอะไรคะตา
ไม่ได้เห็นสองแปด
ให้เป็นสองแปดเก้า
ดูดี สองแปดเก้า
นี่
<laughs>
ให้เป็นสองแปดเก้าแต่ไม่ได้บอกว่าสองแปด
ตาพูดชัดๆอีกทีนึงค่ะ
ยืนยันตัวเดิมนะฮะ
ตาตาคะ
ไหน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 ชี้หน่อยชี้ชี้
พี่ออยพี่ออยเห็นไหมพี่ออย
ชี้จุดไหนชี้จุดไหน ผมเห็นเป็น
ตา ตาไม่เห็น
ตาเห็นเป็นอะไรครับ
ตาหันทางนี้ค่ะสองแปดเก้าชัดๆ
ไม่เห็นเลย
อ้าวแล้วไม่บอกสองแปด
อีกทีนึงค่ะ
ตาไม่เห็นเป็นเลข
เห็นสองแปดที่ไหนบ้าง
เห็นแต่ภาพพญานาค
เห็นแต่ภาพพญานาคแต่ไม่เห็นตัวเลข
เห็นแต่ภาพพญานาค
แสง
แต่เขาบอกว่าเขาเห็นเขาเห็นตัวเลขแต่ตาไม่เห็น
อ๋อครับ
ตาก็พูดตามตรงตาไม่เห็น
เนี่ยตาคิดยังไงกับภาพนี้ครับ
ก็คิดเหมือนนี่แหละภาพปรากฏการณ์อัศจรรย์
เดี๋ยวได้ตาก็อธิบาย
อัศจรรย์จริงๆ
เหมือนคนไทยเนาะ
ใช่
ขออภัยเป็นอย่างสูง
เหมือนเปล่งราศีแดงขึ้นมาในก็หัวพญานาค
นะครับ
ตรงเลยเนี่ย
พักนะประมาณสิบแปดนาทีใช่ไหม
ตรงเลย
ตาครับตรงตรงนี้เป็นภูเขาตรงนี้เขาเรียกว่าภูเขา
แปดนาทีหรือเป็นสิบแปดนะคุณรัชนีที่ว่า เอฟ ซี บอกวันนั้นแปดหรือสิบแปดนาทีนะ
เป็นภูเลย
สิบ
โอ้
สิบแปดนาที
ภูหลวง
แปด แปดนาฬิกาหรือเปล่า
สิบแปด
ภูหลวงนะครับ
สิบแปดนาที
ตรงตรงนี้นะเป็นเป็นผาเฮียนะครับ
ก็จะเป็นตอนเย็นสิบแปด
อ๋อฮะ
ภูผาเฮียตัวนี้นะ
ภูผาเฮีย
ตัวนี้ภูหลวงทำไมถึงชื่อว่าภูผาเฮีย
ครับ
ปกติแล้วจะขึ้นไปตัดไผ่เฮีย ตัดไผ่เฮียมาทำฝาบ้าน พอไปเจอกระฝูงช้างสมัยนั้นมีช้างเยอะ วิ่ง หมาไปเห่าช้าง วิ่ง มีดพร้าที่เราเอาถือขึ้นไปนะ มันหาย มันหล่นมันหายมันเฮี้ย
อ๋อก็เลยตั้งชื่อ
ตั้งชื่อว่าภูผาเฮีย
ว่าหล่น หายหายนะครับ
ใช่
หาหายแล้วหายเยี่ยนี่ไหนเนาะ
ภูหลวงเป็นเป็นภูเขาลูกใหญ่เป็นป่าดงดิบเป็นป่าดิบแล้งที่กว้างใหญ่
หาหาย
ขึ้นไปหาของป่าไปสองคน อีกคนหนึ่งกลับมาถึงบ้านอีกคนหนึ่งสามวันยังไม่กลับมา หลงป่าป่ากว้างใหญ่ พอ ไอ้เพื่อนนึกว่าเสือกินแล้วนึกว่าตายแล้ว สามวันสี่วันกลับลงมาถึงบ้านก็ยังไม่ตายบอกว่า ลงมาพูดคุยกับชาวบ้าน ภูนี้หลงแท้ๆหลงแปลว่าใหญ่
อืม
เลยตั้งชื่อว่าภูหลง เออภาษาบ้านกกอกกกตูม
อืม
เลยตั้งชื่อ เหมือนภูเหล็กเขาเหล็กไฟนี่แหละ ก็เอาหินมากระแทกกัน มันเป็นแสงออกมา มันเป็นแสงออกมา ก็เลยเอ้ยเอาไปให้พ่อเราทำไฟโป๊ก ก็เลยเก็บเอาหินลงมา ก็เลยได้ตั้งชื่อว่าเขาเหล็กไฟ ปกติไม่มีชื่อนะ ภูเขาแต่ละลูกไม่มีชื่อ ไปไหนขึ้นเขา อืม มันขึ้นเขาประมาณขึ้นเขา แต่พอแต่พอ มันมันมันบอกเหตุการณ์ของมันมา ก็เลยพากันตั้งชื่อเองตั้งชื่อเลย
นี่คือที่มา
เป็นฉายาว่าภูภูผาเฮีย
ครับ
ฉายาว่าภูหลวง ฉายาภูภูเหล็กไฟภูหินเหล็กไฟ
ครับ
เอาหินมากระแทกกันมันเป็นแสงก็เลยเอามาทำกับไฟโป๊ก
ตาผมถามหน่อยภูเหล็กไฟเนี่ย กระแทกกันแล้วเป็นไฟตอนนี้ยังทำได้อยู่ไหม
ได้
ยังทำได้
ได้หาหินลูกใสๆมาลูกใสๆมา มาแล้วมันจะเป็นหินแล้วก็เรามาทำเป็นกระบอกไม้ไผ่นะ กระบอกไม้ไผ่แล้วก็เอาหินน่ะ กับเหล็กเหล็กเอามาใส่ปกติจะมีเหล็กสี
ครับ
เหล็กสีเนี่ย มันจะเป็นแสง เอามาทำอย่างนี้มันจะเป็นแสงเยอะแล้วก็บอกให้ไผ่แล้วก็ใส่นุ่น ใส่นุ่นเข้าไป เออใส่นุ่นเข้าไปมีฝาปิดเวลาจะเวลาจะ ก่อไฟก็ถอดฝาปิดมาแล้วก็เอาหินเอาหินกับเหล็กกระแทกกันอ่า
โอ้
ทำอย่างนี้ไม่จะเป็นแสงจ้าเหมือนกับ เหมือนกับเออเราทุกวันนี้เราอะไร เราตัดตัดเหล็กนะมันเป็นแสงนะแต่นิดเดียวมันก็ติดแล้ว
ครับครับ อืม
มันติดแล้วเราก็เรียกว่าไฟโป๊ก
อืม
แต่ตาคิดอยากจะทำขายอยู่ตาทำแล้วมันมือตามันมันไม่แข็ง
ครับ
ตาทำคนหนึ่งแต่ก่อนตาก็ใช้อยู่ไฟโป๊ก
ครับ
บ้านตาสมัยนั้นใช้ไฟโป๊ก เพราะว่ามัน มันหากาไฟจวดเนี่ยมันยาก
อืม
มันเป็นอยู่ในป่าถนนก็ไม่มี มันอยู่ในป่า มันก็เลยทำกาไฟโป๊กในสมัยนั้น
ขอบคุณครับ
เอาหินกระแทกกันเป็นไฟค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณตา
คุณตามาก
ขอบคุณค่ะตาได้รูปแล้วไปเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า คุณตา
สองแปดเก้านะ
<laughs>
นะคะยินดีต้อนรับยูทูบเบอร์
คะตา
ฝากกด
สองแปดเก้า
คนใหม่นะคะ
ไลค์
นะตาขอบคุณค่ะ
กดแชร์กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ
ช่องตาสมควรไอตา ตาชาญยายสมควรตา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะช่องหญิงลูกเสือขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ
ที่รับชมนะคะ คุณตามองเห็น
เขาเห็นเลขอะไร
มองเห็นเลขสองแปดเก้านะคะแนวตา
ขออนุ
อ๋อจะตาย